สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอง V เอ๊ะ มัน VEO หรือ VOE อ่ะ VEO 3 นะครับ VEO 3 ก็เพิ่งให้ใช้ได้วันนี้เนาะ แบบไม่ต้องไปหาวิธีการอะไรนะครับ ก็ใช้ได้เลย แต่ผมจำไม่ได้แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยนะครับว่า limit ของเขาอะเป็นยังไงนะครับ ก็พอดีมันมี 2 เรื่องเนาะรวมกัน ก็มาลองดูนะครับ อันนึงไม่แน่ใจว่าใครที่เคยใช้ Gemini นะครับ ได้เคยลองใช้เจ้าตัวนี้หรือยังนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่รู้เนาะ พอดีมันตั้งตามภาษาของผมก็เป็นภาษาไทยมาเนาะ มันก็เลยมีชื่อว่าสำรวจ Gem นะครับ ให้ลองกดเข้าไปที่สำรวจ Gem ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ถ้าใครเคยใช้ ChatGPT นะ มันก็จะคล้ายๆกับ MyGPT นะ คือสามารถที่จะทำเหมือนกับคล้ายๆแอปไม่ใช้ได้ คือเขียน instruction แล้วก็สามารถที่จะ แลกตัวไฟล์หรือ Data เข้าไปเพื่อ training มันได้นะครับ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาลองสร้างตัวที่ไว้สร้าง prompt สำหรับ อะไรแล้วล่ะ <laughs> VOE 3 นะครับ VOE ใช่ไหมนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้เนาะ Gem ใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อ VEO ใช่ไหม 3 ผมชอบลืมชื่อนะครับ แล้วก็ prompt structure นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมได้ร่าง prompt ไว้แล้วเนาะ ผมก็ copy ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ก็เราก็เอาตรงนี้ก็คือ instruction นะครับ เราก็เอาตรงนี้มาใส่นะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะครับ ผมก็ตั้งให้เขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะในการสร้างคลิป แล้วก็ท้าของเขาก็คือให้เขียน ผมก็ใส่หมุดไว้ว่าเป็น PP นะครับ แล้ว PP เนี่ยผมก็มาขยายความว่ามันคือข้อกำหนดนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำตรงนี้ เพราะว่าผมชอบลืมนะครับ พอลืมปุ๊บเนี่ยบางทีพอเราไปเจนวิดีโอเนาะ บางทีก็มีตัวหนังสือโผล่มา หรือบางทีก็ลืมใส่ว่าพูดไทยนะครับ เขาก็เป็นพูดภาษาอังกฤษมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็ทำตามหลายๆคนที่เขาทำกันนะครับ ก็คือให้บังคับให้เสียงตรงกับปากนิดนึงนะครับ ทบทวน แล้วก็ให้พูดตามบทเท่านั้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเขาก็จะใส่เข้าไปนะครับ ลงไปที่ท้ายพร้อมที่ user เขียนเนาะ แล้วก็เราก็มาสร้าง consider ก็คือเหมือนเป็น rule ของ prompt ตัวนี้นะครับ ว่าให้เขียน prompt เท่านั้น ห้ามสร้างภาพหรือตอบคำถามนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าใครเคยลองใช้ Gemini นะ บางทีเราสั่งอะไรบางอย่างเนี่ย เขาชอบไปเจนเป็นภาพนะครับ เราก็ห้ามเขาไว้ก่อน แล้วก็ให้ตัว Gem ตัวเนี้ยมันปรับปรุง prompt ที่เราป้อนเข้าไปให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เขียนเชิงบอกเขาอะให้เขาขยายความให้มันถ่ายทอดเป็นวิดีโอให้ดีในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่เรามอบตำแหน่งให้เขาเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เนาะทีเนี้ยเรายังไม่ได้มีตัวองค์ความรู้อะไรเนาะถ้าเรามี handbook หรืออะไรที่เกี่ยวกับการเขียน prompt ให้ Veo 3เนี่ยเราก็สามารถที่จะ add เป็นไฟล์เข้ามาในนี้ได้นะครับทีนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็บันทึกนะครับบันทึกเสร็จเราก็เริ่มแชทนะครับเขาก็จะมี Gem โผล่ขึ้นมา Gem ใหม่ตรงนี้ ทีนี้ผมก็ร่างแชทร่างไว้นะครับ ร่างตัว prompt ไว้เนาะก็มา paste นะครับ นี่ผมก็เขียนบอกว่าเป็นสาวสวยนะครับ ชาวไทยแต่งตัวสไตล์คาวาอี้กำลังถ่ายเซลฟี่กับป้ายกุริโกะอยู่กับเพื่อนสาวๆในโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราก็จะเขียนประมาณนี้แหละ เราจะขี้เกียจเราก็อาจจะไม่ได้อธิบายนะครับ แต่จริงๆสำหรับ VEO นะ Veo 3 นะครับ ถ้าเราเขียนอธิบายได้ดีก็จะออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ให้เขาพูดว่าแค่ prompt ดีๆ หนูก็ได้มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วค่ะ สุโกย Japan อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง gen ดูเนาะว่าออกมาเป็นยังไงปึ๊บ นี่นะครับ เขาก็จะใส่ข้อกำหนดมาให้นะครับนี่นะครับ ก็จะได้ prompt ทีนี้บางทีตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางทีก็เป็นภาษาไทย แต่ว่าเราใช้ Gemini นะครับ ก็เป็นภาษาไทยได้แหละเนาะทีนี้เราก็ไปเปิดแชทใหม่นะครับ แล้วก็เลือก Veo เนาะอ๋อผมยังเหลืออีก 2 คลิปนะครับวันนี้ไม่รู้มันตัดอีกทีเมื่อไหร่ อ่ะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็ gen เลยตึ้งมาดูกันนะครับ บางทีมันน่าเจ็บใจตรงเราลืมนู่นลืมนี่นะครับ พอ gen ออกมาแล้วมันพลาดไปนิดหนึ่งแล้วเรามีโควต้า <laughs> แค่วันละ 3 คลิปนะครับ ก็หงุดหงิดไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ได้เล่นฟรีๆก็ไม่เป็นไร แต่บางทีหงุดหงิดกว่าก็คือว่าวันนี้ไม่ว่างนะครับแล้วก็เสียโควต้าไปฟรีๆก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะง่ายสมมติเราไม่มีเวลาเนาะก็พิมพ์อะไรที่อยากให้มัน gen พิมพ์ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ gen prompt ออกมาให้ระดับหนึ่ง ผมเคยพยายามทำโครงสร้าง prompt ที่มันยาวๆนะครับอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรนะครับ โดยทั่วไปแล้วของ Veo นะครับเขาจะเน้น 2 ช่วงนี้ก็พอแล้วนะครับก็คือข้อกำหนด เนาะว่าเราจะให้มีอะไรไม่มีอะไร แล้วก็ เขียนบรรยายไปนะครับ แล้วก็ เวลาระบุ การคำพูดอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันอยู่ใน Dialog หรือในเรื่องที่เราเล่าด้วยอ่ะก็จะ สามารถทำงานได้ชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับ มาแล้ว
แค่ prompt ดีๆ หนูก็ได้มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วค่ะ すごいJapan แค่
<chuckles>
prompt ดีๆ หนูก็ได้มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว
โอ้ ก็มันก็ gen ได้ดีนะครับ แต่ว่ากูริโกะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ ญี่ปุ่นมัน ดูแนวเหมือนคลองโอ่งอ่างบ้านเรามากกว่า
ค่ะ すごいJapan แค่
อืม ก็สรุปว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่ work นะครับ <chuckles> ดูปลอมไปหน่อย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรายการเดี๋ยวผมก็จะไป gen prompt เล่นนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ดูนะครับสำหรับ เจ้า Gem เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับผมก็ยังทำไว้อีกตั้งหลายอันเนาะ อาจจะแบบ เรื่องเขียน prompt นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราใช้บ่อยๆเราก็สามารถเขียนเก็บไว้ใช้ตรงนี้ได้นะครับ เขาก็มีตัวอย่างตรงนี้ให้ก็ลองไปใช้ดูเนาะ จะได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการใช้ดีกว่าแชทถามไปอย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเท่านี้นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ